วันนี้รัฐบาล ประกาศยุทธศาสตร์ ที่จะมีการต่อต้านคอร์รัปชันนี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ น่ายินดีและก็เป็นเรื่องที่น่าจะสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมอยากจะย้อนกลับไปเมื่อเช้าตอนที่ท่านนายกและก็หลายท่านได้พูดถึงเรื่องของ ดัชนีความโปร่งใส สากลที่ มีการสำรวจกันต่อเนื่องมาในประเทศไทยเป็นเวลาหลายปีนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าดัชนีความโปร่งใสของเราเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่างสามกว่าๆซึ่งลดลงมาจากในอดีตนะครับ สามนี่สอบตกอย่างอย่างเรียกว่า ตกอย่างไม่มีไม่มีท่าเลยนะฮะ ถ้าเราไปไหนประเทศไหนที่ ที่เขาถามว่าเราเนี่ยมีดัชนีความโปร่งใสเป็นอย่างไรบอกเขาสามนี่ผมคิดว่าน่าอายมากนะครับมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้ทำการสำรวจเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ สอบถามไปว่า ผู้ประกอบธุรกิจของเราเนี่ย มีใครบ้างที่ต้องจ่าย เงินให้กับ คู่ค้า อาจจะเป็น ธุรกิจด้วยกันเอง หรืออาจจะเป็นการธุรกิจทำงานกับภาครัฐ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ตอบเนี่ยบอกว่ามีการจ่าย มากบ้างน้อยบ้างนะครับ แต่ที่น่าตกใจก็คือว่าหนึ่งในสี่ของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจ่ายเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าให้ค่าค่าตอบแทน เป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องจ่าย เพื่อที่จะได้มาซึ่งธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเผื่อเป็นการทำงานกับภาครัฐ มีผลการสำรวจของมหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่ง ในเวลาใกล้เคียงกัน ถามเยาวชนของเราว่า มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีการทุจริต เสียงหนึ่งที่ตอบมาบอกว่า รับได้ไม่เป็นไร ตราบใดที่ยังมีความเจริญอยู่ สะท้อนให้เห็นถึงอะไรครับสะท้อนให้เห็นว่าสังคมเราขณะนี้เนี่ย เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องกระทั่งแม้กระทั่งเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติของเราเนี่ย ก็เห็นว่าไม่เสียหายอะไร มีประเทศไหนบ้างครับที่ว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันแล้วเจริญได้ สิงคโปร์เขาบอกว่าเขาเริ่ม มีการต่อต้านและปราบปรามทุจริต จะเริ่มต้นจากการที่เขายากจนจนกระทั่งเขามีความร่ำรวย ก็เพราะว่าเงินที่เขา save ได้เนี่ยมาทำประโยชน์ ประเทศไทยเริ่มจากประเทศที่ความจริง ร่ำรวยกว่าสิงคโปร์นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะผมเคยไปทำงานอยู่ที่สิงคโปร์ในสมัยเริ่มแรกที่เขาเริ่มมีการต่อต้านเมื่อประมาณยุคยุคหนึ่งเก้าหกศูนย์นะ สิงคโปร์จนกว่าประเทศไทยมากนะ ขณะนี้เรา จากความร่ำรวยที่เรามี เกิดการทุจริตคอร์รัปชันจนกระทั่งเกิดเป็นความไม่ ร่ำรวยและก็อาจจะยากจนนะ ลองคิดว่าเงินที่สูญหายไปเนี่ยถ้าเผื่อเรามาพัฒนาประเทศในระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น สมัยนี้มีทุจริตที่น่าเป็นห่วงอีกประเภทหนึ่งที่เราใช้คำว่าทุจริตเชิงนโยบาย นะครับ คุณพิสิทธิ์สตงได้พูดถึงว่ามีการสร้าง สิ่งก่อสร้างหลายอย่าง ที่ไม่เป็นประโยชน์ หรืออาจจะเป็นประโยชน์เพียงเล็กน้อย แก่ชุมชนหมู่น้อย เพื่อที่จะสร้างโครงการแล้วใช้งบประมาณไม่ให้เป็นประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลมาก ผลเสียจากการทุจริตคอร์รัปชันผมเชื่อว่า เราทุกคนมองเห็น เฉพาะพวกเราเองที่นั่งอยู่ที่นี้ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เสียภาษีนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ที่หายไปก็หมายความว่าเป็นเงินของเรา เรามีส่วนในการที่เสียหายไปด้วย แต่อันนั้นเป็นทางตรงนะครับแต่ในทางอ้อม สิ่งที่ผมเห็นว่าเห็นไม่ได้ก็คือว่าการที่ประเทศชาติเสียภาพพจน์ ในการที่เราเป็นประเทศที่ถูกตราหน้าว่ามีการคอร์รัปชันเนี่ย ทำให้การประกอบธุรกิจของเรากับระหว่างประเทศ มีโอกาสที่ อาจจะถูก ผ่านไปหรือว่าถูกทดแทน คนที่เขาอยากจะมาทำงานกับเราถ้าเขาบอกว่าทำแล้วเนี่ยต้องมาจ่ายเงินในประเทศนี้เนี่ยเขาไปทำงานกับคนอื่นดีกว่า และผมเชื่อแม้กระทั่งคนไทยเองที่มีความสามารถในการลงทุนในประเทศไทย ในอนาคตต่อๆไปก็อาจจะเลือกที่จะไปทำงานที่อื่นแทนที่จะมาลงทุนในประเทศไทย ท่านอย่าลืมว่าขณะนี้ถ้าประชาคมประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะ จะเป็นทางเลือกที่ทำให้ผู้ที่ มีฐานะพอที่จะลงทุนได้เนี่ยเลือกในการที่จะทำธุรกิจผมคิดว่าอันนี้จะเป็นภัยอันตรายสำคัญในอนาคตนะครับประเทศของเรากำลังต้องการการพัฒนาถ้าเผื่อว่าลูกหลานของเราโตขึ้นมาไม่มีงานทำเหมือนอย่างในยุโรปขณะนี้แล้วเนี่ยความยุ่งเหยิงจะมากน้อยแค่ไหนอันนั้นก็เป็นผลเสียที่เห็นได้ชัดนะครับ การจัดซื้อจัดจ้างพิเศษเพราะความเร่งด่วนนี่ ท่านก็ทราบว่าเป็นอันตรายและมีช่องโหว่มาก มีความจำเป็นจริงครับนะครับหลายโครงการต้องรีบทำถ้าไม่ทำความเสียหายจะมาก แต่ว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางที่จะเกิดขึ้น ทำให้การทุจริตเนี่ยมีมากขึ้น เมื่อเช้านี้ผมยังเสียใจอยู่นิดเดียวนะฮะที่ท่านรัฐมนตรีที่มาเนี่ยมาเพียงถ่ายรูปเฉยๆ ถ้าเผื่อท่านมาลงนามร่วมกันในวันนี้ ว่าจะต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันผมว่าความสง่างามของงานในวันนี้จะมีมากมายและผมคิดว่าจะเป็นการ เรียกว่าแสดงตนอย่างชัดเจนว่า ต้องการที่จะสนับสนุนต่อต้านคอร์รัปชัน และผมเชื่อว่า ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งผมเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นคนดีที่อยากจะทำความดีเนี่ยนะคงจะสบายใจมากที่จะทำในสิ่งที่ท่านเห็นว่าถูกถูกและควรนะครับ เมื่อ เช้า คุณที่มาจากสิงคโปร์ได้พูดคำว่า top down นะครับ การปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยถ้าไม่ top down เนี่ยคงไม่สำเร็จ ทางภาคเอกชนเองนะครับตระหนักในเรื่องนี้ดีนะครับ เรารู้ว่าเราเนี่ย เป็นส่วนในการที่จะช่วยคงไม่ใช่ส่วนในการที่เป็นหัวหอกในการนำผมว่าอย่างยิ่งนะครับว่าท่าน หัวหน้าส่วนราชการที่นั่งอยู่ที่นี้ได้ยินสัญญาณว่าทางรัฐบาลจะเอาแน่ในเรื่องนี้ ผมหวังอย่างยิ่งว่าจะเห็นความร่วมมือ แล้วก็ความตั้งใจของพวกเรานะครับที่จะช่วยกันต่อต้านเรื่องนี้ให้ให้อย่างจริงจัง ปัจจุบันเรามีองค์กรขยายออกไปเป็น สี่สิบ องค์กรนะครับ สี่สิบ องค์กรนี้ประกอบด้วย ผู้แทนที่มาจากทั้งทางภาคธุรกิจ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม แม้กระทั่งหน่วยงานรัฐและองค์กรอิสระ จะเห็นว่า คนในประเทศไทยเนี่ยนะฮะที่เป็นคนดีอยากจะมีส่วนในการที่จะต่อต้านมีมาก เราเคยถูกปรามาสโดยบางคนนะครับว่ากระบวนการนี้เนี่ย คงจะประเภทว่าไปได้ไม่กี่น้ำหรอกนะฮะ ทำไปสักพักเดี๋ยวก็เลิกนะครับ ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า ขบวนการนี้เนี่ยนะกำลังมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ มีคนที่อยากจะเข้ามาร่วม มีคนที่อยากจะแสดงความสนใจว่า ถ้ามีอะไรขอให้ช่วยนะครับ ผมกำลังคิดว่าเป็นการปลุกพลังของประชาชน ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงผมขอเรียนให้ทราบถึงกิจกรรมของภาคีเครือข่าย ว่าเรา กำลังทำอะไรได้ทำอะไรไปแล้วและกำลังอยากจะทำอะไรต่อไป ทางภาคีเครือข่ายเนี่ยเน้น ในเรื่องของการป้องกัน แล้วก็การปลูกฝังนะครับ เรื่องของการปราบปรามเป็นเรื่องของภาครัฐหรือเป็นเรื่องขององค์กรอิสระ ป้องกันและปลูกฝังนะครับเรื่องการป้องกันเป็นเรื่องความร่วมมือนะครับและเป็นการพยายามที่จะ ทำให้ไม่เกิดความผิดเสียก่อนจะดีกว่านะครับผมคิดว่าอันนี้เราสบายใจด้วยกันดีกว่าเพราะว่าถ้าเราสามารถป้องกันได้ไม่เกิดความผิดก็ไม่ต้องไปปราบปรามนะครับ การป้องกันของเราเนี่ยเราทำอยู่สองสามเรื่องในตอนนี้นะ ผมจะขอเล่าให้ฟังเล็กน้อย โครงการแรกเป็นโครงการเรื่องหมาเฝ้าบ้าน ผมหวังว่าหลายท่านที่นั่งอยู่ที่นี้คงได้ยินโครงการนี้ เราได้เปิดตัวไปแล้วเผยแพร่ไปแล้ว โครงการหมาเฝ้าบ้านเป็นโครงการที่เปิดอาสาสมัครให้คนจากทั่วประเทศนะครับที่มีจิตอาสา มาทำงานร่วมกับเรา มาเป็นคนที่จะเฝ้าระวัง เรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่ใกล้ตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้าง ที่ใช้เงินงบประมาณ หรือว่าไม่เป็นไม่ใช่เป็นเรื่องของอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยมีอะไรเขารายงานเข้ามา เรามีหมาอยู่สองประเภทประเภทแรกเรียกว่าหมาเห่า หมาเห่านี่คือหมาประเภทที่เรียกว่าได้รับการฝึกฝึกอบรมพอสมควรในเบื้องต้นนะฮะรู้ว่ากฎหมายคืออะไรวิธีการไปตรวจสอบทำยังไงแต่ว่าเจออะไรก็เห่าไปก่อน เห่าเพื่อให้รู้ว่าเห่าเพื่อให้คนที่เขาเกี่ยวข้องเขารู้ว่า เขาเนี่ยมีคนเฝ้าระวังนะครับ อีกประเภทหนึ่งเรากำลังฝึกอบรมเข้มเราเรียกว่าหมากัดนะฮะ จะเจาะลึก พวกนี้จะมีวิทยายุทธมีความรู้ มีวิธีการรายงาน แล้วก็มีความรู้ในระดับเบื้องต้นพอที่จะบอกว่า ความผิดสังเกตหรือความทุจริตที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมีหน้าที่ไหนอย่างไร ถ้าเป็นเรื่องที่เรากลั่นกรองแล้วเห็นว่ามีมูลนะครับ เราก็จะส่งให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อกี้ผมออกไปดูข้างนอกผมเห็น มี ดี เอส ไอ เอา แผนที่มาแสดงดีมากเลยครับ แผนที่นั้นจะมีแสดงบอกว่าอะไรคือป่าสงวนอะไรคือคือป่าที่หรือว่าท้องที่ที่มีเขตจำกัดแล้วก็สามารถจะโชว์ให้เห็นได้ผมคิดว่าถ้าอาสาสมัครของเราซึ่งเป็นชาวบ้านอยู่แถวนั้นนะฮะและได้เห็นแผนที่อันนี้เนี่ย จะรู้ว่ามีพื้นที่ไหนกำลังถูกบุกรุกและสามารถจะรายงานได้ เรากำลังจะประสานงานกับทางหน่วยงานประเภทเช่น ดี เอส ไอ เป็นต้นที่จะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาเปิดเผยนะครับเพื่อที่จะให้ อาสาสมัครของเราที่มีจิตอาสามาร่วมทำงาน อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของแนวร่วมปฏิบัติ collective action ที่มีการพูดกันเมื่อเช้านะครับ แนวร่วมปฏิบัตินี่มีสองส่วนนะครับ ในส่วนแรกที่ภาคเอกชนทำกันเองนะครับ ทาง ไอ โอ ดี ดอกเตอร์บัณฑิตท่านนั่งอยู่ที่นี่นะครับหรือสถาบัน สถาบันกรรมการที่ร่วมอยู่กับตลาดหลักทรัพย์เนี่ย รณรงค์เอากลุ่มบริษัท มาร่วมกันลงปฏิญาณตนเองบอกว่า เราจะร่วมกัน ไม่ ทุจริตไม่ติดสินบนนะไม่ทำธุรกรรมอะไรที่ไปต้องไปจ่ายให้กับภาครัฐ อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องเรื่องของการที่เราจะร่วมกับภาครัฐ ในการที่จะดำเนินการเพื่อให้ สร้างระบบ ของการแข่งขันโดยเฉพาะการประมูลงานภาครัฐเนี่ยให้มีความเป็นธรรม โครงการหรืองบประมาณที่ได้รับอนุมัติไปแล้วเนี่ย เป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้ครับโครงการอะไร อยู่ที่ไหนทำอะไรใช้เงินเท่าไหร่ราคากลางคืออะไรนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ควรจะมาเปิดเผยได้ โครงการอีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของใช้คำว่าหัวไม่จ่ายนะครับหัวไม่จ่ายนะครับคำว่าหัวนี่ฟังดูแล้วนี่มันเป็นในทางลบแต่คำว่าหัวไม่จ่ายก็คือว่าเราจะรวบรวมเอา กลุ่มของบุคคล บริษัท ที่ต้องทำงานกับภาครัฐในระดับอื่นที่ไม่ใช่โครงการ ที่เรียกว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้าง แต่ยกตัวอย่างเช่นการขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวนี้การไปขออนุญาตไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนเนี่ยนะฮะ จะต้องมีเบี้ยใบ้รายทางเสมอ เรื่องที่อีกฝั่งหนึ่งของการทำงานของเราผมพูดถึงเรื่องป้องกันนะครับเรื่องของการปลูกฝัง ปลูกฝังนี่เป็นขบวนการที่เรา จะพยายามสร้างค่านิยมให้กับเยาวชน ที่จะกำลังจะโตขึ้นมาให้เห็นถึงความ เลวร้ายของการคดโกงเรามีภาคีเครือข่ายที่ทำเรื่องนี้อยู่หลายเรื่องนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นโครงการทูตความดี โครงการโตไปไม่โกง ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ในวงการศึกษาโครงการเล่าเรื่องคนโกงโดยศิลปินนะครับเอาเรื่องโกงต่างๆเนี่ยมาเล่าให้เยาวชนฟัง แล้วเล่าให้เห็นว่ามันมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วควรมีมีวิธีป้องกันอย่างไร สูตรสำเร็จในการที่จะ ต่อสู้คอร์รัปชันนั้นต้องประกาศโดยสามส่วนนะครับ รัฐบาล ต้องเป็นผู้นำ ประชาชนต้องมีส่วนร่วม องค์กรอิสระ ที่มีหน้าที่โดยตรงในเรื่องนี้ก็มีหน้าที่ติดตามณวันนี้ นะครับ รัฐบาลออกมายืนยัน ที่จะ รณรงค์ในเรื่องนี้ผมคิดว่าเรามีความพร้อมแล้วครับ เอกชนพร้อม องค์การอิสระพร้อม รัฐบาลพร้อม ถ้าเผื่อว่าสามคนสามส่วน เราเดินร่วมหน้ากันไปได้ ผมก็เชื่อว่าประเทศไทย จะสดใสใสสะอาด แล้วผมหวังอย่างยิ่งว่า คนโกงจะไม่มีที่ยืนในในแผ่นดินนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ